มาครับคุณผู้ชมครับและในครั้งนี้เราก็อยู่กับ map ของ Universal Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผมนะแล้วก็ในครั้งนี้นั้นก็เป็น ไอ ดีของช่องแชทหน้าที่ให้ยืมมารีวิวในส่วนของการรีวิวตัวละครในครั้งนี้นะทุกคนก็ขอบคุณช่องแชทคนนี้มากๆที่ให้ ไอ ดีมารีวิวนะทุกคน แล้วก็โทษทีผมเบลอร์นิดนึงคือหลังจากอ่าน passive เจ้าโกฮังไปค่อนข้างที่จะเบลอร์นิดนึงแหละนะทุกคนคือ passive มันอะมันค่อนข้างที่จะจริงๆ คือตรงๆ คือไม่ยาวหรอก แต่แค่มันอารัมภบทเนาะก็มันก็เลยแบบว่า อืม ก็เลยค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะแต่ก็เดี๋ยวจะพยายามสรุปให้แล้วกันว่าในส่วนของ passive นั้นมีอะไรบ้างนะทุกคนโอเค แต่ก่อนที่จะไปในส่วนของ passive เรามาดูวิธีการหาตัวละครก่อนเนาะก็คือตัวละครโกฮังนั้นเป็นตัวละคร patch ล่าสุดของไอ้เจ้าอัปเดตเอ่ออัปเดตอัปเดตที่หนึ่งนั่นก็คือของดราก้อนบอลนะทุกคน สามารถหาได้ในส่วนของตู้กาชาทั่วๆไปเลยตัวละครโกฮังตัวนี้เอ่ออัตราการ drop ก็ถ้ามันออกหน้าตู้ก็สุ่มหาได้ง่ายๆเนาะประมาณนั้น นี่คือวิธีการหาตัวละครโกฮังนะ ส่วนของ อี โว จะมีวิธีการหาสองแบบปั๊บไปหนึ่งนะ ผมขอเช็คไปหนึ่ง story มีปะวะ story legend อ่าปั๊บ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 น่าโอเคมีเนาะก็คือสามารถหาได้ในส่วนของ Legend ด้วยนะทุกคน Legend สองของด่านใหม่เนาะแล้วก็มันจะมีอีกที่หนึ่งก็คือให้ทุกคนว้าไปที่หน้าของ Evo ปะนี่ไง หลังจากนั้นให้เดินออกมาข้างนอกนะทุกคน ตรงนี้เลย มันจะมีในส่วนของร้านค้าอยู่ทุกคนตรงนี้ คือทุกคนต้องหาแต้มมาแล้วก็ทำการซื้อได้เช่นเดียวกันก็คืออันนี้นะทุกคนประมาณนี้ ถามว่าแต้มหาจากไหน แต้มก็คือหาจากประตู portal ถามว่า portal หาจากไหน portal หาได้จาก Legend ทุกคนมันจะเป็นรูปหน้ากุญแจอย่างนี้เนาะประมาณนี้เลย ลงประตูอะไรให้เรียบร้อย ก็ถือว่าได้แต้มมาทำการแลกของรางวัลเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนประมาณนี้ แล้วก็เก็บคิวอีกนิดๆหน่อยๆนะทุกคน โอเคมาทีนี้เรามาดูในส่วนของเจ้า stat ของโกฮังที่ผมเอามารีวิวในครั้งนี้กันเลยดีกว่าเนาะตัวละครตัวนี้นั้นก็เป็น หก ดาวเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนว่าเป็นตัวละครวาง cap สองเนาะเป็นท่าแสงไฮบริดด้วยค่อนข้างที่จะน่าจะเล่นง่ายนะทุกคนแล้วก็ค่าวางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะทุกคนประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ passive ดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างเนาะตัวละครตัวนี้จะมีการตีต่อเนื่องเสริมไปเนาะก็คือเอ่อสูงสุดถึง ห้า ครั้งด้วยกัน การโจมตีครั้งแรกก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ต่อมา สามสิบห้า สามสิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ เนาะประมาณนี้เอ่อแค่ตีครบ สาม รอบก็ทำ damage ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ในส่วนของแต่ละ action ที่โจมตีต่อเนื่องสำเร็จอ่ะจะทำการบวก damage ให้ตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์อีกประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของถ้าเมื่อโจมตีครบครั้งที่ ห้าปุ๊บจะบวก damage การโจมตีครั้งสุดท้ายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็ทำให้ monster ตัวนั้นติด stun นะทุกคนประมาณนี้เนาะเอ่อแล้วอันนี้ก็คือ skill กด skill กดมันบอกว่าเมื่อตัวละครโกฮังนั้นกด skill ปุ๊บตัวละครตัวนี้นั้นจะทำ damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ในดาวสองนะแต่ถ้าไม่ไม่ใช่ดาวสองก็แค่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะกับมอนในวงประมาณนี้ แล้วก็ เขาเรียกว่าโกฮังมันจะเข้าสู่โหมดของ Unless Hate สักอย่างหนึ่งนี่แหละทุกคนประมาณนั้นเนาะก็คือโหมดโกรธ แล้วทีนี้เมื่อใช้ skill นี้ไปปุ๊บ ก็คือต้องเก็บแล้วก็เก็บเกจ reset ใหม่เนาะก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงจะใช้งานได้เนาะประมาณนั้น อันนี้จะไปเชื่อมกับ passive ข้างล่างเดี๋ยวค่อยว่ากัน มันเรียงมาอย่างนี้ผมก็ต้องแปลอย่างนี้เลยแล้วกันครับทุกคน โอเคมาต่อมาเป็น Father Son นะ หลังจากที่เข้าสู่โหมดไอ้ข้างบนแล้วปุ๊บเนี้ยเอ่อก็แต้ม reset ใหม่ใช่ปะ แน่นอนว่าต้องเก็บเกจอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ใหม่เพื่อทำการกด skill ใช้งานนี้นะทุกคนก็คือเมื่อกด skill นี้ปุ๊บทำ damage สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในวงเลย แล้วก็การโจมตีครั้งถัดไปจะติด cri ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage cri damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะประมาณนั้นนี่คือก็คือการสรุปแล้วเนาะทุกคนประมาณนี้โอเค แล้วก็ในส่วนของ passive ต่อมา เอ่อเมื่อตัวละครโกฮังทำการวางบนสู่สนาม จะโดนลด damage ไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนว่าจะมีการ gen damage เพิ่มขึ้นทดแทนให้บวก ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะเป็น wave ไปประมาณนั้นสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าปลดดาว สี่ ก็ คืนกลับสู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเนาะประมาณนั้น แล้วก็ในส่วนของ passive ของเจ้า เอ สิบหก ก็คือตัวเสริมของมันเนาะก็มันจะมีเหมือนเป็นตัวละครคู่ประมาณนี้ คือเมื่อโจมตีครบ ห้า ครั้งอะตัวละคร เอ สิบหก เนี่ยจะโจมตีเสริมไปนะ follow up เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะทำให้ monster ตัวนั้นอะอ่าไม่ใช่ดิ จะทำให้โกฮังอะทำการป้องกัน immune เนาะก็คือติด stun ไม่ได้เป็นเวลา หก วินาทีคร่าวๆก็ประมาณนี้ แล้วก็ความสามารถนี้จะไม่สามารถใช้งานได้นะทุกคนก็ต่อเมื่อเจ้าโกฮังนั้นมาอยู่ในโหมดของความโกรธอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ passive สุดท้าย มันบอกว่าไอ้เรื่องเกจที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ย พวกเนี้ยที่อธิบายก่อนหน้านี้มา ความสามารถไอ้เกจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือมันจะเพิ่มขึ้นทุกๆเอ่อทุกครั้งที่เจ้าโกฮังมันโจมตีเนาะทีละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอนว่ามันจะกลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าดาวหกมันจะเก็บเกจง่ายขึ้นเนาะประมาณนี้ แล้วก็แต่ละเกจมันจะทำการบวกบวกความสามารถพิเศษระหว่างที่เก็บเกจก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอย่างเช่น ถ้าเก็บได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวก Attack Speed ห้าเปอร์เซ็นต์เก็บได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อัตรา crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โกฮังจะกลายเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนว่าเป็นระดับ Secret นะทุกคน อันนี้เป็นข้อความที่ไม่มีใครรู้ได้นะว่าจะกลายเป็นอะไรสักอย่าง มันไม่สามารถเลื่อนลงไปข้างล่างต่อได้นะทุกคนคร่าวๆก็ประมาณนี้ในส่วนของ passive ของเจ้าโกฮังสรุปอีกทีหนึ่งเป็นตัวละครที่ตีต่อเนื่องได้ แล้วก็มี skill กดบึ้มหนึ่งหนึ่งบึ้มและอ่าทีนี้ก็กลายเป็นโหมดโกรธก็มีอีกบึ้มหนึ่งของท่าพิเศษเนาะประมาณนี้แล้วก็ crit rate โจมตีถัดไป แล้วก็ทำการลด damage ตัวเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปทำไม แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเป็นดาวสี่ขึ้นไปก็ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเนาะก็กลับสู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมประมาณนั้น และนี่ก็ follow up attack ถ้าสมมติว่ายังไม่เข้าโหมดโกรธเนาะประมาณนั้น เอออันนี้ก็เพิ่มเกจตามการโจมตี ถ้าเก็บเกจครบเปอร์เซ็นต์ไหนก็ได้รับ buff พิเศษ แน่นอนว่าครบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็กดย้อนกลับไปกด skill ประมาณนี้เนาะเออคร่าวๆก็ประมาณนี้ตัวละครอย่างโกฮัง เดี๋ยวทีนี้เราไปดูใน map ดีกว่านะว่า movement การโจมตีมันเป็นยังไงบ้างนะ ค่อนข้างยาวไหมทุกคนเห็นปะคือมันอาราพบทเยอะมากตัวละครตัวนี้แต่ว่าผมพยายามสรุปแบบให้ passive แบบเข้าใจง่ายแล้วทุกคนเนาะประมาณนั้น โอเคครั้งนี้ผมขออนุญาตลองในโหมด Infinity แล้วก็ Easy เนาะเดี๋ยวเราก็พาไปดูในด่านว่าตัวละครตัวนี้นั้นมันจะเก่งขนาดไหนกันเชียวนะทุกคน โอเคมาทุกคนผมพร้อมแล้ว ขออนุญาตทำการวางตัวละครอย่างโกฮังไปเลยแล้วกันนะทุกคน ตัวละครนี้ค่าวางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แน่นอนว่ามันบอกว่ามันจะมีการโจมตีเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าโจมตีเบิ้ลใช่ไหมไหนเบิ้ลนะเขาว่ากันนะทุกคนประเด็นนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางในส่วนของโกไอไม่ใช่โกคูเขาเรียกว่าทรงจินปูข้างหลังแล้วกันนะ ขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงด้วยเนื่องจากเสียงมันค่อนข้างที่จะนี่ขนาดเบาสุดแล้วนะ โอเคมาไหนตีเบิ้ลตีเบิ้ลของมันนี่มันนับว่าเป็นการตีเบิ้ลยังไงนะผมสงสัยจริงๆเลย อาจจะเป็นการตีเบิ้ลมีโอกาสตีเบิ้ลเหรอเอ่อตีเบิ้ลยังไงของมันวะ โอเคช่างมันแล้วกันเนาะทุกคน บางอย่างมันอาจจะแสดงผลเห็นภาพที่มันไม่ตรงกับในส่วนของ passive นะทุกคน ขออนุญาตรีวิวตัวละครตัวนี้เลยแล้วกันครับ ตัวละครตัวนี้นั้นโจมตีไปทางตรงเนาะ แน่นอนว่าตัวละครตัวนี้นั้นค่าวางขั้นต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ damage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตีประมาณ ห้า วิ วงประมาณ สามสิบเอ็ด นะทุกคน วงขั้นแรกโจมตีไปทางตรงค่อนข้างที่จะกุ้ยๆนะ ก็ขออนุญาตอัปเกรดขั้นต่อไปเลยแล้วกันครับ ขออนุญาตอัปเกรดตรงนิดนึง โอเคมา ขั้นแรกมันจะมันจะเรียกว่ามันไม่ค่อยที่จะคุมเลนได้ดีนะจากที่สังเกตดู แต่ว่าเป็นไฮบริดนะทุกคนสำหรับขั้นนี้นั้นตัวละครตัวนี้นั้นโจมตี damage อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย แล้วก็ตีประมาณ สี่วินะทุกคน รวมถึงระยะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า เลย แล้วก็โจมตีเป็น circle นะ ซึ่งแน่นอนว่าผมก็งงว่าว่า มันจะตีเบิ้ลยังไงวะแอนิเมชันมันเป็นยังไงวะทุกคน นี่ปะอย่างเงี้ยนะ อ๋อมีโอกาสตีเบิ้ลเลยนะใช้คำว่ามีโอกาส โอเค แต่โอกาสมันต่ำมากสินะ มันเลยแทบไม่เห็นว่ามันคือตีเบิ้ลนะทุกคน โอเค ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตอัปเกรดขั้นท้ายเลยแล้วกันครับขั้นนี้นั้นโจมตีเป็นทางตรงโว้ damage ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะ แล้วก็เขาเรียกว่าความเร็วการโจมตีอยู่ที่ประมาณ หกจุดเจ็ด วิ แล้วก็วงอยู่ที่ หกสิบเอ็ด เลยค่อนข้างสูงนะวง โอเค ประมาณนี้ทุกคน แม่ มันจะมี passive ตีเบิ้ลที่รู้สึกว่าอัตราการตีก็ค่อนข้างต่ำเตี้ยเรี่ยดินนะทุกคน แล้วก็โดน damage ลดลง ตอนนี้ก็จะใกล้ครบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปะมัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ายังไงวะทุกคนผมขออ่านใหม่แป๊บนึงนะ ในส่วนของ passive ที่เราเสียเสียพลังโจมตีอ่ะ อย่างเช่น ไหนว่าเสียพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ นี่ไง โอเค ถ้าเป็นดาวสี่ก็ ทดแทนได้เนาะประมาณนั้น โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ แล้วก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีในส่วนของการเก็บเกจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย มันเพิ่มขึ้นต่อการโจมตีใช่ไหม มันจะเป็น action หรือฮิตขอเทขอเช็คไปหนึ่งนะ น่าจะเป็น action ปะใช่ น่าจะเป็น action นะทุกคน ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตทำการกด skill เลยแล้วกันครับ เออ skill ชื่อว่า Android Bomb เนาะ คือ passive อันเนี้ยของมันอะเป็น skill กดเนาะ เมื่อกดปุ๊บเนี่ย ไอ Android ที่อยู่ข้างหลังของเราเนี่ย จะเขาเรียกว่าจะหายไปก็คือตัวเย่อะไรทุกคน แล้วโกฮังมันก็มันก็จะกลายเป็นร่างแบบร่างโกรธเนาะเห็นเพื่อนตาย โอเคมา แล้วก็ทำ damage ด้วยนะทุกคน กดแป๊บ นี่เป็นไง ระเบิดตัวเองตาย แล้วก็โกฮังเข้าร่างโกรธและ ถามว่าทำ damage กี่เปอร์เซ็นต์อ่าสองร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่มีดาว แต่ถ้าเป็นมีดาวปุ๊บกลายเป็นสามร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็เกจก็จะทำการ reset ใหม่ แน่นอนว่าต้องเก็บเกจใหม่ แต่ว่ามันจะมีขั้นท้ายเพิ่มขึ้นมานะทุกคน เป็น movement ท้ายเนาะ โอเค movement นี้ก็จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราทำการกด skill เมื่อกี้นะทุกคน แล้วก็ movement นี้ก็ โอ้ ตีประมาณเจ็ดวิเหรอ แล้วก็ damage ประมาณ สามจุดแปด เค damage เพิ่มขึ้นเยอะนะขั้นนี้ทุกคน แล้วก็ระยะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสอง เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ขั้นนี้โจมตีเป็นทางตรง โอ้ย แล้วก็ตีเบิ้ล อ่าหรอ เป็นเบิ้ลอย่างนี้แทนเหรอ ขั้นนี้เมื่อกี้ติดเบิ้ลนะทุกคน โอเค แล้วแล้วแล้วอัตราติดมันก็ค่อนข้างต่ำเตี้ยใช่ไหม โอเค โอเค อุ้ย อุ้ย อ่า นี่ไง นี่ไงทุกคน โอเค ถ้าติดบ่อยก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ โว้ทำไปเล่นไปนะทุกคน ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ดี พี เอส โอเค ทีนี้ เอ่อ เมื่อเก็บเกรดครบร้อยมันก็จะมีในส่วนของ skill กดนะ คือเราใช้ได้เลยเหรอ มันบอกว่าต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนปะขอลองใช้เลยแล้วกันนะทุกคน คือ skill เนี้ยมันใช้ได้ปุ๊บ มันจะทำ damage ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และการโจมตีครั้งถัดไปจะติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage คีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ประมาณนี้ กดได้ไหมป้ง ไม่ได้ โอเค งั้นก็ต้องการเกรดครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ๋อ ขั้นนี้ก็โจมตีค่อนข้างที่จะนัวอยู่นะ แต่ว่าถ้าโจมตีไม่ค่อยเท่เลยอะ และอีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยชอบทางตรงด้วย <laughs> แต่ก็ แต่ก็โอเค แต่ก็ได้ ไม่ ไม่มี true damage นะตัวละครตัวนี้เนาะ เป็น damage pure pure ๆเลย stat ก็น่าจะสูงนะทุกคน คือมันหลักๆอ่ะ มันน่าจะขายเรื่องนั่นซะมากกว่า ตัวละครตัวเนี้ย มันจะขายเรื่อง skill กดเนาะ เรื่องทำ damage ประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรของมันแหละ เนี่ย สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกับอันนี้ก็เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน สอง skill เนาะ โอเคมา อันนี้ทำ damage สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะทุกคน ใช่ มา โป้ง เป็นฮาเมฮาเมฮาไปข้างหน้าอย่างนี้เนาะ แล้วก็แล้วก็การโจมตีครั้งถัดไปนั้นจะติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้ย ค้างเลยเหรอ โอเค หายแล้ว มาติด follow up เนาะ มันเลยตีได้แบบหลายฮิตนะทุกคน ปกติแล้วคือมันตีได้แค่ฮิตเดียว ก็คือ action เดียวแล้วก็หายไปเลยเรื่องอัตราคีร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คี dam ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อุ้ย อุ้ยผมรู้สึกว้าวนะ คือใช้ได้นะเรื่อง passive ตรงกับในส่วนของการใช้งานจริงนะทุกคน ก่อนหน้านี้คือค่อนข้างที่จะเขียน passive มาใช้งานไม่ตรงกับที่เราใช้งานนะทุกคน บางอย่างก็ bug ด้วยแต่อันนี้คือ อืม ใช้ได้ใช้ได้ โอเค แล้วก็เรื่องอัตราคีนี่ก็ได้รับในส่วนของเกรดครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่ามันอยู่ค้างนะทุกคน เนี่ย มันอยู่ค้างเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยท้ายสุดนะ แล้วก็ Attack Speed ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอออยู่ค้างเลย แล้วอันนี้ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเนาะ ช่างมันแล้วกัน ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ด้านขวานี่อย่าไปสนใจนะ มันคือ passive ของเจ้าบูมา ก็คือไม่เกี่ยวกับโกฮังนะทุกคน ไอ้เรื่องดราก้อนบอลเจ็ดลูกตรงนี้ อย่าไปสนใจด้านขวามัน ประมาณนี้ทุกคนในส่วนของตัวละครตัวนี้ก็ต้องเก็บเกรดใหม่แล้วก็ทำ damage ได้ใหม่นะ โดยรวมแล้วก็โอ้โหเก็บเกรดนานนะทุกคน ทำไปเล่นไป กว่าจะครบในส่วนของท่าเนี้ย ค่อนข้างนาน ค่อนข้างนานนะทุกคน แต่ว่าโดยรวมแล้วถามว่าเก่งไหมตัวละครตัวนี้ ผมว่ายังไม่ยังไม่ขนาดนั้น เพราะว่าเรื่อง damage pure ผมว่าแรงมาก แต่ยังไม่มีจอก่อนเนาะ แน่นอนว่าตัวละครตัวในเกมเนี้ย ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วกันนะว่ามอนที่มันเก่งมันเป็นมอนประเภทไหน <laughs> ก็คร่าวๆคร่าวๆประมาณนี้ทุกคน แต่โดยรวมแล้วเป็นตัวละครที่ base สูงอยู่นะ แล้วก็ passive ก็ตีเบิ้ลบ่อย เออ ก็อารมณ์เหมือน คิริโตะเวอร์ชั่นไม่ติดคีใช่ เวอร์ชันไม่ติดคีแต่เป็นเวอร์ชันที่แบบว่า damage pure ๆอะไรประมาณนั้นเนาะ อาจจะแรงพอที่จะ เขาเรียกว่าเจาะเกาะ hyper ได้ก็ได้ แต่ใครจะไปรู้นะทุกคน อันนั้นก็ต้องลองดูสำหรับคนที่ปั้นตันแล้วนะ รวมไปถึง หกดาว ศูนย์จุดหนึ่ง ด้วย อันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีนะทุกคน สำหรับตัวละครในการรีวิวครั้งนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคน โดยรวมแล้วก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เก่งนะทุกคนในส่วนของตัวละครโกฮัง